เป็นคนชอบสไตล์โรมันสไตล์อังกฤษสไตล์ยุโรปอยู่แล้วค่ะซึ่งเราก็เลยอยากได้บ้านที่มันสอดคล้องกับในส่วนของคาเฟ่ข้างหน้าด้วยก็จะให้เป็นในแนวทางเดียวกันนะคะเราก็เลย ให้ทางบริษัทของKW Home นี่แหละออกแบบให้ที่สุดก็ได้ในส่วนที่แบบว่าตรงใจเราที่สุดแล้ว
ปรับแบบกันชุลมุนเลย
ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยลูกค้าไม่ได้ไปเข้าคาเฟ่ข้างหน้านะคะเดินเข้ามาเข้าที่นี่ เราทำอาชีพเพาะปลูกอยากมีพื้นที่สำหรับสร้างโรงเรือนเพิ่มค่ะ
ก็เลยได้มาซื้อพื้นที่ พื้นนี้6 ไร่ครึ่ง
เริ่มแรกเลยเนี่ยไม่ได้มีโครงการว่าจะสร้างบ้านเลยเนาะเรามีโครงการแค่สร้างโรงเรือนเพื่อเพาะกระบองเพชร
ก็มีน้องเก้งแนะนำตัวมาเรารู้จักกันเนาะผ่านงานวิ่งก็โอเค ร่วมกันทำงานน้องน่ารักครับช่วย ตอบโจทย์หลายๆอย่างทำให้มันมีโปรเจกต์ต่อมาเรื่อยๆ
ใช่ค่ะก็
ทำให้เราอยากสร้างอะไรเพิ่มมากขึ้นอยากสนุกกับน้อง
เราเปิดสวนแล้วใช่ไหมคะลูกค้าก็มาซื้อเราก็มีความรู้สึกว่าลูกค้าเนี่ยไม่มีที่พักผ่อนไม่มีที่ให้นั่งรอบางคนมากับคุณแม่บางคนมากับลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เราทำคาเฟ่เล็กๆดีไหมนะคะก็ได้ติดต่อน้องเก้งไปอีกนะคะบริษัท KW Home นี่แหละแล้วก็ยังเชื่อมั่นในน้องอยู่เราก็ให้น้องมาออกแบบให้โอ้โหทุกอย่างลงตัวมากนะคะก็ถูกใจมากๆจนก็มีโครงการต่อมาเรื่อยๆอีกนั่นแหละค่ะ
เต็มพื้นที่6 ไร่ครึ่งโดย KW Home
<laughs>
เริ่มจากตัวบ้านก่อนแล้วเราก็ออกแบบล้อออกไปจากตัวบ้านเพราะว่าเอาบ้านเป็นตัวหลักดีกว่าตอบโจทย์เราเพราะว่าเราให้ โจทย์เข้าไปในการออกแบบบ้านมาแนวนี้ระหว่างสร้างก็ปรับแบบกัน อุลมุน ไปหมดเลย เขาก็ช่วยเราปรับเปลี่ยนช่วยเราแก้ปัญหาตลอดระยะเวลา ถือว่างานดีมากครับงานดีมาก ไม่ผิดหวัง ที่ยังใช้อยู่
ตรงตามแบบที่ออกแบบให้ค่ะแล้วก็การใช้งานอะไรทุกอย่างนี่คือดีหมดนะคะไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของห้องน้ำเนาะหรือว่าจะเป็นแบบมุมหน้าต่างอะไรอย่างนี้ได้ทิศทางที่เหมาะสมมากๆค่ะ
บ้านหลังนี้ก็จะมีอยู่ 4 ห้องนอน ผมก็จะแบ่งกรุ๊ปผู้อยู่อาศัยหลักครับให้อยู่บนชั้น 2 แบ่งกรุ๊ปของห้องนอนที่เวียนมาใช้ครับให้อยู่ชั้น 1 ก็จะแยกโซน living โซนทานข้าว แล้วก็การเชื่อมต่อระหว่างภายนอกภายในอย่างเงี้ยครับก็จะแยกกับ โรงจอดรถให้อยู่ใกล้ห้องครัวอย่างเงี้ยครับก็จะได้แบบจอดรถแล้วก็อาจจะเดินเข้าครัวเลยนี่ก็จะเป็นทางที่เดินเข้าบ้านได้โดยที่ไม่เปียกฝนครับแล้วก็ ดีไซน์ทางเข้าให้เปิดมาแล้วก็อยู่ในโถงที่เป็นจุดเด่นของบ้านครับโถงบันไดพวกนี้ครับจุดเด่นของฟังก์ชันก็คือจะเป็นห้อง นั่งเล่นครับ จริงๆจะเป็น มุมที่คิดว่าใช้งานได้แล้วรู้สึกผ่อนคลายที่สุดเพราะว่า มีช่องเปิดแล้วก็ช่องแสงที่เพียงพอ ครับในบางจังหวะที่จะเปิดประตู ให้มันมีอากาศถ่ายเทก็ทำได้ครับหรือจะ เปิดผ้าม่านให้แสงเข้ามาแล้วรู้สึก สบายตารู้สึกแบบ เสพบรรยากาศภายนอกได้ด้วยครับ ตำแหน่งที่เป็นห้องนั่งเล่นนะครับก็จะให้บรรยากาศตรงนั้นได้ดีที่สุดใช่ครับก็จะเป็นจุดเด่นของแปลนบ้านหลังนี้
มาอยู่นี่ก็ ตอบโจทย์นะบ้านคือ ไม่มีปัญหาเลย แม้กระทั่งคนตรวจบ้านก็ยังฝากชมเลยนะ
อืม
ว่ากระเบื้องเนี่ยเขาพยายามหาแล้วหายังไงก็หาไม่เจอ
ใช่
ไล่เคาะอยู่2วันเต็มก็หาไม่เจอดีครับงานดีมาก KW Home นี้น่าจะ ผมว่าช่างนี้ก็ เนาะระดับพระการนะ
ใช่ใช่ค่ะ
แม้กระทั่งช่างก่อโครงสร้าง ช่างฉาบ ช่างกระเบื้องจนจบงาน ถือว่าตอบโจทย์ช่างชุดไหนไม่โอเคเขาเปลี่ยนให้เลย ผมว่าทำงานโอเคครับเรียบร้อยจนจบ ฝากถึงคนที่กำลังอยากจะสร้างบ้าน KW Home จะไม่ทำให้คุณผิดหวังครับประสบการณ์ร่วมกันมามากมายตอบโจทย์ทุกอย่างแล้วก็งานบ้านหลังนี้มันเป็นงานที่ยากมากเขาก็สามารถ
ทำออกมาให้สมบูรณ์แบบไม่ทิ้งงานนะคะแล้วก็ตามใจลูกค้าสุดๆเลยนะคะเรียกได้ว่าถูกใจเราทุกอย่างน้องทุกๆหน้าที่เนี่ยเรียกได้ว่าไม่เคยทิ้งงานเลยนะคะมีปัญหาอะไรก็ติดต่อได้รวดเร็วทันใจเข้ามาดูหน้างานให้ตลอดนะคะไม่เคยทิ้งงานเลยก็อยากจะฝากเนาะสำหรับใครที่มองหาบ้านนะคะหรือว่าอยากจะสร้างบ้านเนี่ย KW Home นะคะ เป็นบริษัทที่เราสองคนแนะนำให้ทุกท่านนะคะไปดูแล้วก็เปิดใจให้กับบริษัทนี้นะคะเหมือนอย่างเราสองคนค่ะ